อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าอันอันนี้เขาเรียกหาดอะไรนะคะ หาดกะลน อ่าหาดกะลนนะคะ เราตอนนี้เราก็เห็นตะวันตกดินไหมคะอ่าสวยงามมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วที่เราจะไปไหว้ องค์พระญานาคของเรานั่นเอง ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะคะ ของไหว้ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นยายเขาจัดให้มีอ่า มะพร้าว แล้วก็เทียนแดง มีธูป มีพวงมาลัย แล้วก็มีอ่าไข่สด นี่นะคะ ไข่เป็นฟองๆของเรานั่นแหละค่ะ ไข่สดเก้าฟอง ไข่สดเก้าฟองนะคะ อ่า เดี๋ยว ถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ อ่าจะเป็นวิวแบบนี้เลย แล้ว นี่ นี่ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมองหาอาถาดที่ เราจะใส่ไข่ วางไข่ของเรานะคะอันนี้ตะวันตกดินสวยงามมากบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ ไหว้แล้วนะคะทำพิธีไหว้ ตรงนี้ ก็จะเป็นมะพร้าวแล้วก็มีไข่ อ่าประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเวลาไหว้ก่อนนะคะ